เสนอออกมาแล้วก็สรุปออกมาเป็นข้อๆได้10ข้อด้วยกันนะครับน่าสนใจก็คือว่าอย่างเช่นนะครับการคัดกรองบุคคลที่เข้าออกครับในพื้นที่ของบริเวณรัฐสภาข้อตรงนี้นะครับเขาก็บอกว่ายานพาหนะนะฮะหรือว่าคนที่จะเข้าจะออกนั้นก็ควรที่จะมีความเข้มงวดมากกว่าปัจจุบัน2ครับปัจจุบันอาคารรัฐสภาเกียรติกายฮะยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างสร้างกันมานานเหลือเกินณปัจจุบันก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ 100% นะครับเขาบอกว่าเครื่องมือในการตรวจวัตถุระเบิดนั้นยังใช้ของเก่าที่นำมาจากรัฐสภาของเก่านะฮะอายุการใช้งานหลายปี หลังจากที่อาคารรัฐสภาแห่งใหม่ก่อสร้างแล้วเสร็จก็จึงจะได้ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยดังนั้นระหว่างนี้ก็เลยขอความร่วมมือนะครับให้ข้าราชการและก็บุคคลทั่วไปให้ความร่วมมือในการตรวจคัดกรองบุคคลแล้วก็อาวุธนะครับ3ครับเทคโนโลยีการรักษาความปลอดภัยควรจะมีความทันสมัยมีระบบปรับปรุงซ่อมบำรุงให้สามารถใช้งานได้ตลอดเวลาแล้วก็มีประสิทธิภาพด้วย4ครับบุคลากรที่ควบคุมด้านเทคโนโลยีควรมีความรู้ ควรฝึกอบรมนะครับเพื่อมีองค์ความรู้ในการปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ข้อที่5นะครับควรสนับสนุนเครื่องมืออุปกรณ์ให้กับเจ้าหน้าที่ในการใช้ปฏิบัติหน้าที่ด้วย6ครับควรมีการศึกษาระบบการรักษาความปลอดภัยจากหน่วยงานอื่นด้วยนะครับ7ก็ควรมีการติดตั้งเครื่องตรวจวัตถุระเบิดใต้ท้องรถยนต์ด้วยเพื่อป้องกันการลอบวางระเบิดที่มากับรถยนต์8ครับควรจัดให้มีอุปกรณ์นะฮะเพื่อรักษาความปลอดภัยในการระงับเหตุ9ครับควรเพิ่มอัตรากำลังคนของเจ้าหน้าที่ตำรวจรัฐสภาเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าไม่เพียงพอนะฮะรัฐสภาแห่งใหม่ครับกว้างขวางมากตำรวจปริมาณเดิมจำนวนเท่าเดิมน่าจะไม่เพียงพอแล้วก็ข้อที่10นะครับบอกว่าควรปรับปรุงกฎหมายที่สามารถรองรับการทำงานของเจ้าหน้าที่ได้อย่างจริงจังนะครับคือเพิ่มอำนาจให้เจ้าหน้าที่ตำรวจรัฐสภาเนี่ยสามารถติดอาวุธเพื่อป้องกันแล้วก็ปราบปรามในการปฏิบัติหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยในรัฐสภาได้แล้วก็ขอให้บุคลากรของรัฐสภานะครับผู้ที่เกี่ยวข้องในแวดวงของรัฐสภาให้ความร่วมมือตามมาตรฐานด้านการรักษาความปลอดภัยอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อคิดเห็นจากผลสำรวจที่ไปสำรวจข้าราชการและก็เจ้าหน้าที่ของรัฐสภานั่นเองนะครับ